ยากสุดเนี่ยมันคือข้อหนึ่ง
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
ยากสุดเนี่ยคือข้อหนึ่งเพราะจริงๆแล้วคือสิ่งที่อาจารย์ทำข้อสองข้อสามเนี่ยคือมันเป็นการทำเพื่อให้มันคงที่แล้วก็คงทนแล้วก็
ใช่ครับ
ให้ระบบมันดีขึ้น แต่สุดท้ายจริงๆแล้วคือสำหรับมือใหม่ที่ทุกคนอยากสำหรับมือใหม่นะผมเรียกว่ามือใหม่อย่างทุกคนอย่างพวกเราอย่างผมเองก็ตามเถอะ
ใช่ครับ
คือยากสุดคือ ปรับสิ่งที่กิน ซึ่งจริงๆคือ
ใช่ๆถูกต้อง
ซึ่งจริงๆคือผมว่าไออันเนี้ยคือสอนมากี่ปีกี่ชาติแล้วผมว่าก็เหมือนเดิม ยังไงก็ตามคือแค่ปรับสิ่งที่กินให้เป็นเนี่ยมันพูดยากนะมันพูดง่ายแต่ทำยากยาก
เออใช่ๆๆ
ผมว่าจริงไหมอาจารย์อันนี้
ผมเรียนอาจารย์เจตตามตรงเลยนะ
แหมมีคน ครับ
คือความมีวินัยกับความตั้งใจที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ แบบเนี้ยเพราะ
อืม
ผมป่วยแล้ว ถ้าผมยังไม่ป่วยนะ
อืม
ผมก็คงจะปล่อยตัวเองแต่ว่าถามว่าป่วย ป่วยอย่างเดียวหรือเปล่าที่เป็นเหตุนะ อีกผมว่าก็ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งนะที่บอกตามตรงเลยนะอาจารย์เจต
อืม
ผมรักลูกรักเมียว่ะ
โอ้โหอาจารย์ แต่พูดอย่างนี้ผม
หมายความว่า คือ
อืม
มันทนไม่ได้อะถ้าสมมุติว่าวันนั้นถ้าผมวูบนะอาจารย์เจตแล้วผมตื่นขึ้นมาในสภาพที่ แขนขาผมวีกไปข้างหนึ่งอะอาจารย์ หรือผมไม่ตื่นแล้วอะ
อืม
แล้วลูกเมียผมต้องมาคอยพลิกตัวผมอยู่บนเตียงตลอดเวลาเนี่ย จากเดิมเราเป็นคนที่ดูแลทุกคน เป็นคนที่เล่นกับทุกคนแล้ววันหนึ่งเราจะต้องเป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่เป็นภาระให้กับทุกคนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากเห็นลูกประสบความสำเร็จอะ ผมอยาก
อืม
อายุ70 80แล้วผมเดินจูงมือภรรยาไปเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องไปหาหมอทุก3เดือนอะ ไม่ต้องฟอกไตอะไม่ต้องไปสวนหัวใจอะได้ไหมอะ
อืม
ไม่ต้องกินยาอะไรทั้งนั้นน่ะก็อยู่แบบเนี้ยหรือ ดีที่สุดเลยที่ผมคาดหวังที่สุดเลยนะอาจารย์ก็คือ
อืม
เมื่อถึงจุดหนึ่งอายุ90หรือเท่าไหร่ก็ตามผมไม่รู้แหละผมอาจจะแค่ เหมือนเทียนดับแล้วก็ดับแล้วตายเลยจบ ไม่ต้องมา
อืม
chronic เรื้อรังไม่ต้องมาอะไรเพราะนี่คือสิ่งที่ผมหวัง
อืม
จากบทเรียนความเจ็บป่วยบวกกับครอบครัว ที่อบอุ่นที่เรามีอะมันทำให้
อืม
วินัยมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติอะอาจารย์โดยที่แบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะเราจะแย่แบบนั้นไม่ได้ว่ะเราจะต้องกลับมา
อืม
เป็นครอบครัวเป็นคนที่ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัว เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผม
อืม
ไม่หลุดจากวินัยพวกนี้มากด้วยอะนะอาจารย์ผมว่าส่วนหนึ่งแล้วที่ผมพยายามมาเขียนอะไรบอก
อืม
หลายๆคนแบบเนี้ย ผมอันนี้พูดมันก็เหมือนกับไสยศาสตร์นี่เนาะแต่ผมว่า ผมตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าผมทำสำเร็จนะผมจะค่อยๆเขียนเรื่องแบบเนี้ย บอกคนบนโลกเนี้ย ให้เขาระวังตัวเอง
อืม
เขาอาจไม่ได้โอกาสดีแบบผมอะ แล้วผมไม่อยากให้ใครอะเป็นแบบผมคนที่ผมรักเพื่อนผมทุกคนคนที่เป็นคนไข้ของผมพ่อแม่ของคนไข้ที่พาลูกมารักษากับผม
อืม
อาจารย์เจต ผมผ่าน เนี่ยครอบครัวที่เขาสูญเสียกับโรคเรื้อรังแบบนี้เยอะมาก
อืม
แล้วผมเองก็เคยเกือบไปถึงจุดนั้นมันวันนี้อะไรที่ผมเขียนอะไรที่ผมพยายามรณรงค์ได้ผมก็จะพยายามทำอาจารย์เหมือนกับที่
อืม อืม
ผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์เจตที่เพราะอาจารย์เจตก็มีคนติดตามเยอะมากแล้วหวังว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวทางที่ดีอ่ะอาจารย์ในการที่
อืม
อาจารย์จะได้แบบได้เผยแพร่สิ่งเหล่านี้ออกไปบางคนถามบอกว่าอาจารย์มั่นใจได้ไงว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าในโลกนี้มันไม่ได้มีอะไรถูกผิด
อืม
100% หรอกเพียงแต่ว่าถ้าคุณทำสิ่งเดิมๆแบบที่คุณทำแบบที่ผมเคยทำมาแล้วแล้วมันไม่ได้ผลน่ะคุณลองเปิดใจฟังสิ่งใหม่แบบที่ผมเคยปิดประตูกั้นมันแล้ววันนึงผมเปิดออกแล้วผมค้นพบโลกใหม่ผมก็มาบอกคุณว่าผมเจอ
อืม อืม
New World ใหม่แล้วนะ ซึ่ง
อืม
มันเป็นพาราไดม์ใหม่อะไรที่มันเปลี่ยนชีวิตจริงๆผมไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตผมสดชื่นได้ขนาดนี้แล้วผมกลับไปมองตัวเองตอนนั้นนะว่าโอ้ผมกินของแบบนี้เข้าไปได้ยังไงตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นน่ะ
อืม อืม
มันก็เป็นความรู้สึกที่ผมอยากจะบอกผมไม่ได้มี agenda อะไรที่ซ่อนเร้นไม่มากกว่านั้นเลยอาจารย์เจต